คำนำสำนักพิมพ์ มนุษย์เรามีความต้องการไม่เหมือนกันในชีวิตมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ใจของแต่ละคนว่าคำว่า พอ อยู่ตรงไหน ชีวิตช่างแสนสั้นสำหรับบางคนแต่อาจยืนยาวเยิ่นเย้อเกินความจำเป็นสำหรับอีกคนอ จุดจุดสำหรับ Eugene O'Kelly CEO ที่พบว่าตัวเองเป็นมะเร็งระยะ สุดท้ายและมีเวลาอยู่บนโลกใบนี้อีกเพียงแค่3 เดือนเท่านั้น เขาได้ใช้เวลานี้ อย่างคุ้มค่าและค้นพบสิ่งสำคัญที่สุดที่ไม่ได้ยากเย็นแสนเข็ญเกินกว่าจะทำได้ด้วยตัวเอง ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่งด้วยสติที่อยู่กับปัจจุบันขณะในการรับมือ กับความตายที่กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้อย่างรื่นรมย์และเรียบร้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะในห้วงเวลาที่เหลือนั้นเขาไม่ได้รู้สึกว่าความตายคือความโหดร้าย ความตายคือความสูญเสีย ความตายคือการลาจากชั่วนิรันดร์เพราะความตายในความคิดของยูจีน มันคือการที่ได้กลับมาไล่ล่าค้นหาความเป็นตัวเองให้ทำทุกอย่างให้สมบูรณ์ที่สุดให้พร้อมที่สุด ให้เสียงดนตรีอันแผ่วเบาได้บรรเลงขึ้นตรงกลางหัวใจไม่ว่าจะหมดลมหายใจไปอีกกี่วินาทีข้างหน้า ก็ตามแต่ไล่ล่าแสงตะวันจะทำให้คุณได้หันมาพิจารณาปัจจุบันของคุณอย่างมีสติ แม้ชีวิตจะไม่สมบูรณ์ตามที่คุณอยากจะให้เป็น แต่ความสุขในใจสามารถเกิดขึ้นได้ภายใต้การจัดการของ สติที่มีอยู่ในตัวคุณเอง การจ่อมจมอยู่ในกองความทุกข์อาจเป็นสิ่งเคยคุ้นของผู้คน จนไม่มีแม้กระทั่งเวลามามองหาความสุขง่ายๆ ที่ไม่ยุ่งยากและซับซ้อนแต่อย่างใด และมันอาจอยู่ใกล้ๆตัวคุณแค่เอื้อมมือคว้าก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นคุณเลือกที่จะสุขหรือทุกข์ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะไล่ล่าอะไรในชีวิตแค่นั้นเอง ด้วยความปรารถนาดี วัฒนาพันธ์สว่าง สำนักพิมพ์แมคกรอฮิลล์ คำนำผู้แปลและเรียบเรียง เวลาพูดถึงแสงตะวันผมมักคิดถึงประโยคเล็กๆของเด็กผู้ชายตัวเล็กๆ คนหนึ่งในหนังสือเล่มเล็กๆเล่มหนึ่งอย่าง ต้นส้มแสนรักเด็กผู้ชายชื่อเซเซ่บอกว่า สิ่งเดียวที่มนุษย์เราต้องทำเมื่อเติบโตขึ้นก็คือการปลุกพระอาทิตย์ในหัวใจให้ส่องแสงสว่างอยู่ได้ในทอ ท่ามกลางการมีชีวิตอยู่อันสาหัสและเต็มไปด้วยข้อจำกัด ต่างๆ เวลามีชีวิตอยู่เรามักจะลืมพระอาทิตย์ในหัวใจของเราเสมอ เพราะเรามักคิดว่าเราเติบโตแล้ว เรามีภาระหน้าที่ที่ต้องทำมากมาย พระอาทิตย์จึงมักกลายเป็นส่วนเกิน หนังสือที่ชื่อเกี่ยวข้องกับดวงตะวันอีกเล่มหนึ่งคือ ดวงตะวันดวงใจฉันเป็น หนังสือที่พระเซนอย่างท่านติชนาทานรจนาขึ้น โดยมีวิสิตวังวินยูเป็นผู้แปล ท่านเปิดเรื่องโดยการพูดถึงเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่สังเกตเห็นความนิ่ง ของตะกอนในแก้วน้ำแอปเปิลและเอ่ยถามท่านนาธานถึงเรื่องสมาธิอย่างไร้เดียงสาตามประสาเด็กๆ ว่าน้ำแอปเปิลนิ่งเป็นสมาธิเหมือนท่านนาธานหรือเปล่า เธอสงสัยง่ายๆว่าน้ำแอปเปิลที่ตะกอนนอนก้นจนใสสงบนั้นเป็น น้ำแอปเปิลแก้วเดียวกับเมื่อครู่ที่เพิ่งริน และมีเยื่อตะกอนมากมายกวนขุ่นอยู่หรือเปล่า เป็นความสงสัยง่ายๆของเด็กหญิงคนหนึ่งเด็กหญิงที่ยังมีพระอาทิตย์ส่องแสงสว่างอยู่ในหัวใจ มักมีเหตุผลดีๆกับสิ่งที่เราทำส่วนใหญ่เราจึงวิ่งวนอยู่กับโลกที่สับสนวุ่นวาย และเชื้อชวนความโกลาหลนั้นเข้ามาอยู่ในหัวใจ เหตุผลดีๆเหล่านั้นจึงมักกลาย เป็นสาเหตุที่ทำให้พระอาทิตย์ในหัวใจของเราราแสงไป เวลามีชีวิตอยู่เรามักหลงลืมการหยุดนิ่งเพื่อพำนักอยู่กับปัจจุบันขณะแต่ มักวิ่งวนไปใช้ชีวิตกับอนาคตหรือไม่ก็หมกมุ่นกับสิ่งที่ผ่านมาแล้ว และย้อน เวลากลับไปใช้ชีวิตอยู่ในอดีตกว่าเราจะรู้ว่าอนาคตไม่มีวันมาถึงและอดีตไม่มีวันหวนกลับ เราก็อาจหลงเหลือวันเวลาอยู่เพียงน้อยนิดเสียแล้ว ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ก็เป็นอย่างนั้น เขาเป็นซีอีโอของบริษัทใหญ่เป็นคนที่ ใช้ชีวิตอยู่ในอนาคตเกือบตลอดเวลา ดังนั้นเมื่อเหลือเวลาอีกเพียง3 เดือนสุดท้ายในชีวิต เขาจึงต้องครุ่นคิดว่าจะใช้เวลาเหล่านั้นอย่างไรให้คุ้มค่าที่สุดให้ ทุกชั่วขณะเป็นช่วงเวลาอันสมบูรณ์แบบ เขาลงมือทำซึ่งก็คือการลงมือปฏิบัติ เป็นการปฏิบัติเพื่อเข้าถึงความจริง ธรรมะพระเจ้าหรืออะไรก็ตามแต่คุณจะเรียก มันเป็นภารกิจเล็กๆที่พวกเราทุกคนล้วนต้องทำไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ เพื่อก้าวผ่านไปสู่โลกอีกฟากโน้น และผู้เขียนที่เป็นนักบริหารเป็นพ่อเป็นสามีเป็นเพื่อนเป็นคู่ค้าและเป็นอะไรอื่นๆ อีกมากเหมือนที่เราเป็น จุดจุดก็ได้กรุยทางเอาไว้ให้แล้ว รอเพียงให้เราเดินตามแสงตะวันนั้นไปที่ละวันวันเท่านั้นเอง โตมร ศุขปรีชา คำนิยม ไล่ล่าแสงตะวัน คือไล่ล่าความเป็นตัวเอง ผมอ่านหนังสือเล่มนี้เป็นภาษาอังกฤษครั้งแรกจบภายใน2 คืนก่อน นอนและบอกกับตัวเองว่าควรจะต้องมีใครแปลเป็นภาษาไทย เพราะอยากให้คนไทยได้อ่านกันมากๆ เพราะถ้าได้อ่านมากๆแล้วจะได้รู้จักปรัชญาชีวิตพอเพียงอีกแง่หนึ่ง และจะได้รู้ว่าชีวิตที่ดิ้นรนทำมาหากินเพียงเพื่อความก้าวหน้าหรืออ้างว่าก้าวหน้าเพื่อครอบครัว นั้นเอาเข้าจริงๆก็เป็นการทำเพื่อสนองความเห็นแก่ตัวของมนุษย์เราเองมากกว่า ถ้าไม่อ่านคำบันทึกส่วนตัวของ Eugene O'Kelly ที่หมอบอกว่ามีชีวิตอยู่ได้อีก100 วัน เราก็คงไม่ได้อ่านหนังสือที่สะท้อนความรู้สึกลึกๆของ นักธุรกิจชั้นนำคนนี้ที่ควรจะเป็นบทเรียนสำหรับคนบ้างานและบ้าตัวเองทั้งหลาย ตอนที่คนเขียนบอกว่าค้นพบสัจธรรมแห่งชีวิตและความสำคัญของการอยู่กับปัจจุบัน นั่นแหละคือตอนที่เห็นว่าคุณค่าของชีวิตจริงๆอยู่ที่ไหน ผมจึงดีใจอย่างยิ่งที่ได้เห็นคุณโตมร ศุขปรีชา บรรณาธิการบริหารของนิตยสาร GM แปลหนังสือเล่มนี้ได้อย่างน่าอ่านและสอดคล้องกับสภาพสังคมไทยวันนี้อย่างยิ่ง ผมเชื่อว่าคนไทยที่ได้อ่านจะคิดถึงเพื่อนหลายๆคนที่อยากให้ได้อ่าน ก่อนที่ใช้ชีวิตผูกติดกับบ่วงกรรมต่างๆมากมายจนเกินแก้และจมอยู่กับความทุกข์อย่างไม่รู้ตัว ผมถือว่าหนังสือเล่มนี้ซึ่งสำนักพิมพ์แมคกรอฮิลได้ตีพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษก่อนและได้นำมาตีพิมพ์เป็นภาษาไทยด้วย เป็นการทำบุญทำกุศลต่อคนไทยที่ได้อ่านไม่น้อยเลย สุทธิชัย หยุ่นกันยายน 2550 เราเฝ้ามองดอกไม้ไฟพุ่งขึ้นจากท่าเรือของห้างเมซี่ทางฝั่งอีสต์ริเวอร์จากหน้าต่างห้องนั่งเล่นของเรา1 ปีก่อนนี้ผมได้ชมดอกไม้ไฟใกล้ๆจากในแม่น้ำเป็นประสบการณ์ดอกไม้ไฟของปี 2004 ในฐานะแขกบนเรือไฮแลนเดอร์เรือยอชต์ของครอบครัวฟอบขณะนั้นผมไม่รู้เหมือนที่ไม่เคยรู้มาก่อน ว่าปีถัดมาจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง การบอกว่าผมเฝ้าชมดอกไม้ไฟอาจสร้างความเข้าใจผิดเพราะในคืนนี้คืนวันที่ 4 กรกฎาคม 2005 เรื่องสำคัญจริงๆอย่างน้อยก็สำหรับผมไม่ใช่การมองเห็นถูกแล้วครับผมเริ่มมีปัญหาการมองเห็น ทั้งภาพเบลอและจุดบอดมันลดทอนความงามของภาพอันน่าตื่นเต้นอย่างเส้นสายและพลุพุ่งของดอกไม้ไฟ ซึ่งสาดแสงอาบท้องฟ้านอกหน้าต่างอพาร์ตเมนต์ของเราลงแต่ถึงผมจะสามารถเห็นได้แจ่มชัดกว่านี้ สิ่งน่าตื่นเต้นอย่างแท้จริงก็ยังคงเป็นเสียงระเบิดตูมใส่ตึกระฟ้าที่รายรอบ ลั่นสะท้านอยู่ในหุบผาแห่งถนนของแมนฮัตตันเสียงนั้น ลึกล้ำเหมือนฟ้าผ่ากระเทือนผ่านร่างกายและเมืองของผมเสียงนั้นช่างงดงามเป็นวูบแห่งการตระหนักรู้ ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าส่วนดีที่สุดของดอกไม้ไฟเป็นสิ่งอื่นนอกจากแสงและสีได้ด้วย เราไม่เคยรู้หรอกว่าเราจะต้องประหลาดใจมากเพียงใด ในสรรพสิ่งซึ่งมนุษย์อาจบอกเล่าได้ ความตายอาจเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่บังเกิดกับพวกเขา ทว่าพวกขากลัวมันราวกับรู้ดีว่ามันคือความชั่วร้ายที่สุด แล้วสิ่งนี้คืออะไรกันล่าหากมิใช่อวิชชาน่าละอายแห่งการคิดว่าเรารู้ทั้งที่เราไม่รู้สเกรติส